สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์กับ channel ตำหนักดวงค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์ระหว่าง 9-15 สิงหาคมค่ะ พุทธศักราช 2563 ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนค่ะ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะ เราจะเริ่มดูดวงกันในเรื่องของการเงินและการงานของชาวราศีเมถุนกันก่อนนะคะ ซึ่งอ้นสับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้นะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ มีเรื่องราวอะไรนะที่คุณกำลังต้องเผชิญอยู่บ้างนะคะ ใบแรกค่ะ อ้นจับมาได้ 6 ดาบค่ะ ตามมาด้วยไพ่เมจิกเชียนค่ะ อีกด้านหนึ่งก็คือ 4 เหรียญค่ะ 5 ไม้เท้าค่ะ 9 ถ้วยค่ะ และจบลงด้วย 10 ไม้เท้าค่ะขอโทษค่ะ 10 ดาบค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินการงานนี้วันนี้ภาพค่อนข้างชัดและเป็นไปในทางเขาเรียกว่า มีทั้งเรื่องของปัญหาและการแก้ปัญหานะคะในคราวเดียวกันอ้นจะค่อยๆพูดค่อยๆอธิบายกันไปนะคะ 6 ดาบ นะมันหมายถึง เรื่องราวที่ยังต้องดำเนินต่อไป ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดยังไม่จบเรื่องยังไม่จบ keyword ของอันนี้นะเรื่องยังไม่จบเฮ้ยแต่ว่าทำไมบทสรุปมันเป็น10ดาบล่ะ สำหรับพอดีว่ามี นักเรียนนะคะนักเรียนในคอร์สของอ้นนักเรียนด้วยนะคะก็จะเล่าให้นักเรียนฟังไปด้วยนะคะว่าพอเวลาคนดูไพ่ยิปซีมือใหม่นี่จะมึนนะเฮ้ยทำไมไพ่ที่มันขัดแย้งกันมันขึ้นมาในสำรับเดียวกันมันขึ้นในคราวเดียวกันแล้วตกลงว่าจะทายว่า เรื่องยังดำเนินต่อยังไม่จบหรือจะทายตรง10ดาบว่าจะจบดี นะคะมันมีเรื่องที่ยังดำเนินต่อก็คือการงานค่ะการที่เราต้องเป็นตัวหลักนะคะในการขับเคลื่อน ทีมงานหมู่คณะไปนะคะ สัปดาห์นี้นะไอ้ไพ่6ดาบเนี่ยมันหมายถึงงานบริการด้วยนะอย่างหนึ่งนะคะงานบริการนั้นหมายความว่า หลายเรื่องเนี่ยทำไปแล้วไม่ได้เงินเป็นงานอาสานะคะทำแล้วไม่ค่อยคุ้มเหนื่อย นะแต่ว่าก็ทำไปเพื่อขับเคลื่อนองค์กรเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะคะเป็น หัวเรี่ยวหัวแรงนะคะนำพาทีมงานหรือคนอื่นๆไปเราจะเห็นได้ว่าในเรือมีผู้โดยสารด้วยนะ2คนนะคะ มีผู้โดยสารด้วยแล้วก็เคลื่อนไป นะ แล้วก็เคลื่อนไปได้อย่างช้าๆด้วยไพ่ใบนี้อ้นเลยเรียกว่าไพ่เรือเกลือนะเพราะว่าน้ำส่วนใหญ่มันดูนิ่งๆมีน้ำส่วนน้อยที่มันเป็นคลื่นนั่นหมายถึงเคลื่อนไปได้อย่าง ช้าๆมากๆนะคะยังจมอยู่กับสถานการณ์เดิมที่ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้อย่างช้าๆนะคะแล้วก็สถานการณ์ก็ยังไม่จบแต่แล้วสิ่งที่จบคืออะไรสิ่งที่จบนะคะก็คือ วิธีการทำงานกระบวนการทำงานที่เราไปหาวิธีหรือหนทางที่จะรับมือกับการแก้ปัญหานั้นได้นะคะ คุณอาจจะยัง ไม่ได้ออกจากงานยังไม่ได้ตัดสินใจออกจากงานทันทีทันใดนะคะเพราะว่าคนที่คิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าอยากจะออกจากงานละเบื่อฉันเบื่องานตรงนี้แล้วฉันอยากจะลาออกฉันต้องออกให้ได้นะอ้นจะบอกว่าหยุดเลยหยุดความคิดนั้นก่อนถ้าไพ่เซตนี้ออกนะสัปดาห์นี้คุณเบรกเอาไว้ก่อนเลยนะคะเพราะเราดูดวงในรอบสัปดาห์เนาะสัปดาห์นี้ให้เบรกความคิดเอาไว้ก่อนเพราะว่าคุณยังออกไม่ได้หรอก ยังไม่สามารถจบปัญหาได้เพราะต่อให้ ปัญหาของตัวคุณเองก็คือเงินเก็บยังไม่ได้มากพอที่จะปลอดโปร่งใจจนถึงไปใช้ชีวิตสำเริงสำราญ ออกจากงานแล้วอดทนกับสภาพตกงานชั่วคราวได้อะไรแบบนี้นะคะไอ้ภาพไพ่ใบนี้หมายถึงว่าเบื่อกับการอดทนละนะคะแต่ว่าก็เซฟตัวเองก็ไม่กล้าออกก็บ่นไปงั้นอะ บ่นไปว่าจะออกจะออกจะออกแล้วก็ไม่ออกนะสุดท้ายแล้วพวกที่บ่นเยอะๆแล้วพวกที่พูดว่าจะออกจะออกอ่ะจะไม่ได้ออกจะอยู่นานอยู่เป็น10 ปีเลย <laughs> นะคะ4 เหรียญตรงนี้หมายถึง save ตัวเองมีเงินก็กอดไว้เทินไว้บนหัวแล้วก็เหยียบเอาไว้นะคะความปกป้องตัวเองมันเยอะ เยอะมากในสัปดาห์นี้อ้นจะบอกว่าลดลงบ้างนะคะพยายามเปิดใจเพราะว่า5ไม้เท้าเนี่ยมันมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในที่ทำงานของคุณนะคะเกิดขึ้นในหน่วยงานและที่ทำงานของคุณ ความขัดแย้งนั้นนะคะต้องการคนที่เข้ามาผสานเข้ามาเคลียร์ซึ่งแน่นอนเป็นตัวคุณเองเนี่ยแหละอย่างที่อ้นบอกไงอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งโดยที่เหมือนงานอาสาน่ะงานทำไปไม่ได้ตังค์อ่ะดีไม่ดีจะเป็นโทษอีกด้วยทำยังไงไม่ให้เป็นโทษหาวิธีค่ะอาจจะต้องตั้งกฎเกณฑ์หรือกติกามาถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในหน่วยของผู้บริหารนะคุณอาจจะต้องตั้งกฎเกณฑ์วิธีการนะคะใหม่ๆขึ้นมาให้กลุ่มคนกลุ่มเนี้ยที่เหมือนจะร่วมกันทำงานแล้วตีกันเองน่ะ ให้กลุ่มคนกลุ่มที่ ไม่มีความสามัคคีในหมู่คณะเนี่ยเขายึดถือปฏิบัติร่วมกันเป็นวิธีการมาตรฐานนะแต่ต้องพูดด้วยท่าทางประนีประนอมแล้วก็ต้องแสดงเจตนาว่าเราหาวิธี support เขาอะบางทีเนี่ยเรื่องของการงานวิธีการทำงานหลายอย่างมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่ support แล้วทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้จริงนะคะวิธีที่ทำมาผิด สิ่งที่จะต้องหยุดก็คือวิธีการที่ผิดนั่นเองนะคะมันทำแล้วไม่ได้ผลทำแล้วแล้วมีตัวชี้วัดแล้วว่าไม่ได้ผลแสดงว่าผิดวิธีแล้วคุณต้องเปลี่ยนวิธีสัปดาห์นี้คือการเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนวิธีบริหารงานและเปลี่ยนวิธี การประนีประนอมร่วมกันในองค์กรน่ะนะคะการ ถ้าคุณเป็นพนักงานระดับล่างนะคะก็ยังไม่ได้เป็นผู้จัดการยังไม่ได้เป็นผู้บริหารนะก็เป็นลูกน้องเขานะกินเงินเดือนไปอะไรแบบนี้นะคะ สิ่งต้องห้ามก็คือการระบายปัญหานะคะให้กับ เพื่อนๆฟังเพราะว่าคุณแค่หาแนวร่วมอะ สุดท้ายคุณแก้ปัญหาไม่ได้จริงอะนะคะหนึ่งสิ่งที่คุณไม่ควรทำเลยก็คือหาแนวร่วมเพราะมันจะทำให้ ปัญหามากขึ้นแทนที่ว่าจะเป็นแนวร่วมในการแก้ปัญหาคุณนั่นแหละจะเป็นเฟืองหนึ่งในการเพิ่มปัญหานั้นนะคะข้อนี้ไม่ทำนะคะข้อ2ค่ะสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่แก้ปัญหาด้วยการพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เวลาใครถามไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรอดทนทำได้อดทนทำไปแต่ใจไม่โอเคเลยต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นปัญหามันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็วิธีที่จะทำให้คนอื่นๆเขาเปิดใจพูดข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของตัวเองก็คือเราไม่เผชิญหน้าด้วยการทะเลาะกันโดยตรงนะเพราะว่าห้าไม้เท้าเนี่ยยังมีความหวังอยู่ว่าจะร่วมกันสารงานไปได้เพียงแต่มันมีวิธีการบางอย่างผิดมันมีเจตนาความเข้าใจผิดมันมองกันคนละมุมดูดิแต่ละคนมองกันไปคนละที่มองกันคนละมุมนะคะมองไปตรงแบบ มองไปคนละเรื่องอะคนละทิศคนละทางอะเมื่อไม่โฟกัสในจุดร่วมเดียวกันอะมันไม่มีจุดร่วมเดียวกันมันจะไปไม่ถึงเนาะเพราะฉะนั้นวิธีแก้ของอ้นในรอบสัปดาห์นี้นะคะก็คือยอมรับความผิดพลาดของตัวเองก่อนแล้วก็ เปิดใจนะกล้าพูดความผิดของตัวเองบวกกับความรับผิดชอบค่ะว่าเอ้ยเราผิดตรงนี้แล้วเราจะรับผิดชอบแบบนี้มันน่าจะดีขึ้นไหมแล้วคนอื่นๆเขาจะเริ่มหาทางอะวิธีการที่จะทำร่วมกันนะคะมันต้องใช้ความกล้าหาญพอสมควรนะ9ถ้วยนะคะ9ถ้วยนะการโชว์นะโชว์ความแมนในตัวคุณนะคะว่าเฮ้ยตรงนี้ผิดแล้วจะแก้แบบเนี้ยนะคะอย่าไปกลัวความผิด save เกินไปมันก็ไม่ดีนะ save ตัวเองระวังตัวเองมากเกินไปคนอื่นๆเขาก็เป็นไม่ต่างจากคุณนะแล้วก็ทะเลาะกันนะคะนี่คือปัญหานี้ ในที่ทำงานนะในรอบสัปดาห์นี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ อย่างที่อ้นบอกเลยการเงินไม่ได้ปลอดโปร่งใจพอที่จะทำให้คุณเดินออกจากงานทิ้งงานนี้ไปนะแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณห่วงคุณกังวลอะไรอยู่หลายเรื่องเลยแหละแล้วก็ ไปอยู่ในช่วงที่ว่าจะเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อยนะบางคนแบบอยากจะทำอาหารทำ ธุรกิจเสริมทำนู่นนี่นะคะสุดท้ายล้มไปจบไปไม่ได้ทำเพราะว่ามันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยแล้วมันได้ไม่คุ้มเสียนะคะช่วงสัปดาห์นี้ก็เลยไอ้แผนที่คิดเอาไว้เนี่ยมันล้มนะคะการคิดในเรื่องงานอดิเรก โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินสัปดาห์นี้ล้มแต่อ้นพูดว่าสัปดาห์นี้ล้มนะคุณก็ลองไปเปลี่ยนแปลงวิธีการอะไรของคุณดูเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนตัวผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ได้ที่มันแบบปรับปรุงพัฒนาไปอ้นยังสนับสนุนนะว่าการมีรายได้เสริมการมีช่องทาง รายได้เสริมเพิ่มขึ้นมาเป็นเรื่องที่ดียังยืนยันอยู่นะคะเพียงแต่ว่าวันนี้ไอ้แปลนที่คุณคิดไว้มันล้มวิธีการหาเงินเพิ่ม หารายได้เพิ่มมันล้มก็แค่นั้นเอง แค่นั้นเองก็เป็นเรื่องเหมือนกันเนาะเวลามันล้มนะคะขอให้รอดนะขอให้ผ่านไปได้เดี๋ยวมาดูความรักกันของชาวราศีเมถุนนะคะ ใบแรกเลยก็คือ Emperor ค่ะใบถัดมาเป็น Hermit นะคะแล้วก็ใบถัดมาเป็น10ดาบอีกแล้วนะคะ อ้าวใบเดิมอีกแล้ว5ไม้เท้าอ้นสับไพ่แล้วจริงๆนะเนี่ย นะคะก็แสดงว่ามันมีเรื่องที่มันกระทบ เรื่องความสัมพันธ์นะคะอ้นดูลิงก์กันไปนะเรื่องความสัมพันธ์ของแฟนของภรรยาของที่บ้านนะของคู่ครองคนรักวันนี้กระทบกับเรื่องงานนะคะ จบลงด้วย8เหรียญนะคะ มี Hierophant ด้วยแล้วมี8เหรียญด้วยมีนักบวชขึ้นมานะคะไพ่ฤาษีไพ่นักบวช High Priestess เองก็นักบวชค่ะนักบวชหญิงนะคะมีไพ่นักบวชขึ้นมาถึง2ใบด้วยกันแสดงว่า สัปดาห์นี้นะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องความรัก หรือเรื่องความสัมพันธ์ อ้นดูเรื่องความสัมพันธ์นะความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือความรักก็ตามคุณมีปัญหาแหละนะคะชาวราศีมิถุนในรอบสัปดาห์นี้ แล้วเมื่อมีปัญหานะคะปลีกวิเวกอยู่สงบสงบไปบวชไปปฏิบัติธรรมก็ได้เอาที่เวลาเรามีเราทำได้แล้วขอให้ทำให้เต็มที่อย่าทำไปด้วยความเชื่อวนๆเวียนๆไปด้วยความหวังว่าชีวิตมันจะดีขึ้นมาล้างกรรมมาแก้กรรมอะไรแบบนั้นไม่เอานะ ทำให้มันได้ภาวนามยปัญญาข้างใน นะคะไอ้ตรงเรื่องนี้พูดกันยากเดี๋ยวมันจะยาวเอาเป็นว่าฟังเทศก็ได้นะคะถ้าไม่มีเวลาเปิด YouTube ฟังเทศฟังธรรมเอาใครมีเวลาหรือใครมีพื้นในเรื่องของการทำสมาธิอยู่แล้วให้หาเวลาทำสมาธิสักนิดนึงคุณจะพบคำตอบดีๆพบกูรูดีๆนะคะที่จะ หาหนทางแก้ปัญหาให้คุณได้นะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วอะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วัดดวงเลยนะว่าจะอยู่หรือจะไปบางทีอาจจะตัดสินใจว่าแบบเลิกกันแล้วแบบฉันอยู่คนเดียวสงบสุขกว่าการมีครอบครัวเป็นต้นส่วนคนโสดนะยังไม่มีไพ่ถ้วยสวยๆแล้วไพ่นักบวชขึ้นแบบนี้ ไปบวชก่อน <laughs> ไปปฏิบัติธรรมก่อนอยู่คนเดียวกับตัวเองได้ดีอยู่กับใครมันก็จะได้ดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับความเหงาไปก่อนนะคะอยู่กับความเหงาสำราญใจกับความเหงาแล้วก็เก็บเกี่ยวความโสดช่วงมองข้อดีของความโสดให้เห็นน่ะนะคะถึงจะมีความรักดีๆเข้ามาได้นะถ้าเกิดยังหวังเรื่องความรักอยู่นะคะบางคนบอกไม่หวังแล้วก็โสดก็โสดโสดก็สบายใจดีอยู่ได้เรื่อยๆเงินทองก็รวยเองใช้เองไม่ต้องหารกับใครก็โอเคนะมันเป็นไปได้เวลาที่ Hermit กับ High Priestess ขึ้นแบบนี้เนี่ย Emperor ขึ้นด้วยมองโฟกัสในเรื่องงานแต่เรื่องความสัมพันธ์ไม่ดีนะคะชาวเมถุน หมดลงแล้วนะคะใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยกดไลค์และ Subscribe ไว้ค่ะที่ Channel ตำหนักดวงนะคะและฝากติดตามเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะส่วนใครอยากดูดวงกับอ้น1ชั่วโมงเต็มๆไลน์มาหาค่ะที่ ID Emmy Beauty นะคะมีค่าครูเล็กน้อยก็สอบถามได้ที่นั่นเช่นเดียวกันคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ